ถ้าใครที่กำลังกด boost post อยู่เคยยิงโฆษณาแล้วก็ไม่เกิดผลอยากให้มาได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้นะคะหลายคนเนี่ยเปิดเพจมาแล้วก็โพสต์คอนเทนต์ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าคอนเทนต์ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาไลค์ถูกไหมเราก็เลยทำการกด boost post ที่หน้าเพจของเรา boost เลยตรงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถามว่ามันได้ผลลัพธ์ไหม มันอาจจะได้ผลลัพธ์ถ้าคอนเทนต์นั้นดีมากๆ แต่สิ่งที่เราพลาดโอกาสไปนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วการยิงโฆษณาแบบมืออาชีพ หรือการซื้อโฆษณาแบบที่เอเจนซี่ใช้กันนะคะ เขาจะเปิดหลังบ้านเพื่อที่จะเลือกสเปคของกลุ่มลูกค้าของเราทุกคนทราบไหมคะว่ามันสามารถเลือกสเปคได้เลยนะ เลือกแม้กระทั่งว่าอยู่ area ไหนอายุเท่าไหร่ชอบอะไร อยู่ภูมิภาคไหนอยู่จังหวัดไหนห่างจากเราไปกี่กิโลถ้าเรามีร้านนะคะ มันลงสเปคได้ละเอียดขนาดนี้เลยทำให้ถ้าเกิดเราจะซื้อโฆษณาเนี่ยเราควรจะซื้อโฆษณาแบบที่เปิดหลังบ้านจะดีกว่าการ boost post เพราะการ boost post นะคะในหน้าเพจเนี่ยมันจะทำให้กลุ่มอายุที่เขากำหนดเนี่ยอย่างเช่นอายุ สิบแปดถึงหกสิบ บวก ถ้าคุณ boost ไปเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการกำหนดอายุเนาะแล้วถ้าเกิดเรา boost ไปโดยที่เราไม่ได้กำหนดอายุอีก มันจะยิ่งทำให้กลุ่มของเด็กที่เขาเล่น Facebook เยอะๆนะคะ เขาก็จะส่งไปกลุ่มนั้นค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเด็ก ดังนั้นยอดไลค์ที่มีมาเยอะแต่มันไม่เกิดยอดขายก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของเจ้าของกิจการที่ไม่ได้เข้าใจในจุดนี้นะคะ ดังนั้นเองถ้าคุณอยากจะซื้อโฆษณาอย่าลืมใช้เครื่องมือหลังบ้านของ Facebook เพื่อที่จะเป็นการเจาะกลุ่มเฉพาะเจาะจงนะคะ ลงลึกไปในสเปคของกลุ่มลูกค้าของเรา และที่สำคัญก็คือเราจะต้องสร้างโฆษณาให้น่าสนใจด้วยนะ ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายแคปชั่นต้องโดนนะคะ รูปแบบของรูปหรือวิดีโอที่เราจะส่งไปเนี่ยก็ต้องตรงแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหากลุ่มว่าที่ลูกค้าของเราได้ด้วยเช่นกัน การที่เราทุ่มเงินหรือทุ่มงบในการทำโฆษณาลงบน Facebook ถ้าเราทำแบบมีระบบมีระเบียบ รู้ว่าเราจะทำอะไรเหมือนทำการทดลอง บอกเลยว่ามันก็ยังมีอีกหลายธุรกิจและมีอีกหลายคนนะคะ ที่สามารถสร้างยอดขายได้จริงๆ มันอยู่ที่วันนี้ค่ะว่าเราอ่ะเข้าใจธุรกิจของเราอย่างแท้จริงหรือยังที่สำคัญก็คือเราส่งมอบคุณค่าอะไรไปให้กลุ่มเป้าหมายของเรา และเราสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราได้บ้าง อันนี้เป็น สาม ประเด็นหลักที่เราจะต้องคิดก่อนที่เราจะซื้อโฆษณา โฆษณาเองก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเช่นเดียวกัน ไม่แพ้กับการเลือกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็งบประมาณในการลงทุนด้วยนะคะ ในการที่เราลงงบมากลงงบน้อยนะคะ ก็จะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เราสเปคไว้เนี่ยแตกต่างกัน เราอาจจะไม่ได้ซื้อโฆษณาครั้งเดียวแล้วจะเกิดยอดขายเลย เราอาจจะต้องยิงซ้ำไปในกลุ่มเดิมครั้งที่สอง และค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ว่าคนที่ engage กับโฆษณาครั้งที่หนึ่ง ให้มาเห็นโฆษณาอันที่สอง และที่สำคัญก็คือคนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเพจเราแล้ว หรือกับคอมเมนต์เราแล้ว หรือดูโฆษณาเราแล้ว สามารถที่จะเห็นโฆษณาชิ้นที่สามกลับไปได้อีกในรูปแบบที่แตกต่างกัน เพราะว่าถ้าเกิดเขาดูโฆษณาอันที่หนึ่งแล้วโอกาสที่เขาจะรู้จักเราแล้วก็มีถูกไหมคะ ดังนั้นโฆษณาที่สองที่ส่งไปมันก็ต้องเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือและเหตุผลที่เขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าคุณเนาะ เพราะแต่ละธุรกิจไม่เหมือนกันนะ เราต้องรู้ว่าลูกค้าเราจะมาซื้อของเราเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรนะคะ แล้วเราก็จะต้องทำโฆษณาแบบมีกลยุทธ์แบบนี้นะ ถ้าใครนะที่กำลังกด boost post อยู่อยากให้มาได้เรียนรู้กันนะคะ หรือใครเคยยิงโฆษณาแล้วแล้วก็ไม่เกิดผลนะ เราก็ต้องมานั่งดูที่ตัวโฆษณาเราเองด้วยว่ามันมีคุณภาพแล้วตรงใจกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า คิดง่ายๆนะคะ ก่อนทำโฆษณา ถ้าโฆษณาเนี้ยผ่านมาที่หน้าฟีดเราเนี่ย หน้ามือถือเราเนี่ย เราจะกดดูหรือเปล่า นี่เลยค่ะ การทำโฆษณาง่ายๆ การทำหน้าปก การคิดแคปชั่นนะคะ คิดจากตัวเราเองก่อน วันนี้เราต้องมองในมุมผู้บริโภค เราถึงทำโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้นะคะ ก่อนทำโฆษณาเราต้องเข้าไปนั่งในใจลูกค้าก่อนค่ะ แล้วก็คิดกลับกันนะคะ ถ้าโฆษณาแบบนี้มาปรากฏที่หน้าจอมือถือเรา เราจะกดดูโฆษณานั้นไหม แคปชั่นนี้เราจะกดเพื่อเข้าไปดูต่อ แล้วก็จะ add ไลน์มาคุยหรือ inbox ไปคุยไหม ถ้าเราเจอโฆษณาแบบนี้ผ่านเข้ามาบนหน้าจอมือถือเรา เห็นไหมคะ ถ้าเราคิดแบบนี้นะคะ แล้วเรานั่งในใจของลูกค้าได้ การทำโฆษณาจะมีประสิทธิภาพ แล้วคุณก็จะใช้งบประมาณลดลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะ วันนี้นะคะฝากไว้นะคะกับเทคนิคการซื้อโฆษณาบน Facebook เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่า Facebook กินเงิน แต่ในส่วนตัวของจอยลินจอยลินคิดว่า ถ้าเราทำเป็น ถ้าเราเข้าใจเรียนรู้อย่างมีระบบ เราก็จะสามารถที่จะใช้งบประมาณในการซื้อโฆษณาได้อย่างคุ้มค่าค่ะสำหรับเทคนิคดีๆในการขายบนโลกออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนักขายสายออนไลน์ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือที่เพจนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ